ธรรมบทภาคที่ 2 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะ แก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือเป็นหน้า 150 เริ่มตั้งแต่ตัทธะทิโสทิสันติเป็นต้นไป อโถอันว่าอันว่า โจโรอันว่าโจรทิสวาเห็นแล้วโจรังซึ่งโจรอิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทาทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าทิโสทิสังอิติดังนี้ ปาทะเสโสอันว่าพระบาลีอันเหลือว่าทิสวาอิติดังนี้ ปณิเตนะอันบัณฑิตอาเนตวาสัมปทิตโพ พึงนำมาเชื่อมเข้า อโถอันว่าอัดว่ากระยะพึงกระทำอนะยัพพยสนังซึ่งความฉิบหายมิใช่ความเจริญยังตังนั้นใดตัสสะโจรสะแก่โจรนั้น อิติดังนี้ปทาทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่ายันตังกยิราอิติดังนี้ นโยอันว่านายะ ทุติยะปะเทปีแม้ในบทที่สอง เอสะเอวะ นี้นั่นเทียว อิทังวจนังอันว่าคำนี้ว่า มิตาทุพิโจโรอันว่าโจรผู้ประทุษร้ายต่อมิตรโดยปกติ เอโกคนหนึ่งอปรัชชันโตผิดอยู่ทเนสุในทรัพย์ทั้งหลายปุตตะทาระเขตะวัตถุโค มหิสาทีสุ มีบุตรและภรรยาและนาและสวนและโคและกระบือเป็นต้น เอกสาจรสาของโจรคนหนึ่ง อัตตาอันว่าตนอปารัชติ ย่อมผิดยัสสะจรสะต่อโจรใด ทิสวาเห็นแล้วโจรังซึ่งโจร ตังปีแม้นั้นอปารัชชันตังผู้ผิดอยู่อัตนิในตนตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว ว่าปณะก็หรือว่า เวรีอันว่าบุคคลผู้มีเวรทิสวาเห็นแล้วปุคลังซึ่งบุคคลพันธเวรัง ผู้มีเวรอันผูกไว้แล้ว การเนนะด้วยเหตุเกนจิเอวะอะไรอะไรนั่นเทียวเวริงชื่อว่าผู้มีเวร กะระยะพึงกระทำ อนยัพพยสนังซึ่งความฉิบหายมิใช่ความเจริญ ยังใด ตัสสะโจรสวาเวริโนวา แก่โจรหรือว่าแก่บุคคลผู้มีเวรนั้น กะระยะคือว่า จริงๆตรงนี้นะครับก็จะไขกริยาคุมภาคมาถึง3ตัวนะครับเพราะว่า ตัวที่ถูกไขมามันรวบด้วยวาศัพท์อยู่นะครับ ปีระยะ นาสยะวโรปยะ ปุตตทารังตัสสะโจรสวาเวริโนวา ปีระยะ วา พึงเบียดเบียนซึ่งบุตรและภรรยาของโจรหรือว่าของบุคคลผู้มีเวรนั้น หรือตัสสะโจรสวาเวริโนวา เขตตาทีนี้ทนานี้ นาสยะวา หรือว่ายังทรัพย์ทั้งหลายมีนาเป็นต้นของโจรหรือว่าของบุคคลผู้มีเวรนั้น พึงให้ฉิบหาย วาปนะก็หรือว่า วโรปยะพึงปงลง นางโจรังวาเวริงวาซึ่งโจรหรือว่าซึ่งบุคคลผู้มีเวรนั้น ชีวิตาจากชีวิต อัตโน กาคาระตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้หยาบคาย อัตโน ทารุณตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้หยาบช้า จิตตังอันว่าจิตมิจฉาปณิหิตังชื่อว่าอันบุคคลตั้งไว้แล้วผิด มิจฉาทปิตัตตาเพราะความที่แห่งจิตนั้นเป็นธรรมชาติอันบุคคลตั้งไว้แล้วผิด อกุศลกรรมะปเถสุในอกุศลกรรมบททั้งหลายทัสสุ10กะเรพึงกระทำนางปุคลังซึ่งบุคคลนั้น ปาปิโยให้เป็นผู้ลามกกว่าตโต อนายพยสนโตกว่าความฉิบหายไม่ใช่ความเจริญนั้น กะเรคือว่า กะระยะกะระยะพึงกระทำ ปุริสังซึ่งบุรุษตังนั้นปาปะตรังให้เป็นผู้เลวทรามกว่า การณโตกว่าเหตุตโตนั้นหิด้วยว่าทิโสวาอันว่าโจรผู้ปรากฏหรือ เวรีวาหรือว่าอันว่าบุคคลผู้มีเวรวุตตปการโรผู้มีประการอันข้าพระเจ้ากล่าวแล้ว ทุกขัง อุปาทยะวา ยังทุกข์พึงให้เกิดขึ้นหรือ ชีวิตคยังกรยะวาหรือว่าพึงกระทำซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิต ทิสัสวาแก่โจรผู้ปรากฏหรือเวริโนวาหรือว่าแก่บุคคลผู้มีเวร อัตภาเวในอัตภาพมัสมิงเอวะนินันเทียวปณะส่วนว่า จิตตังอันว่าจิตมิจฉาทปิตัง อันบุคคลตั้งไว้แล้วผิดที่จริงตังตัวนี้ต้องมาต่อกับคำว่าปิตัวนี้นะครับเป็นมิจฉาตปิตังพอดีการพิมพ์มีความผิดพลาดนะครับเคาะวรรคผิดนะครับ อกุศลกรรมปเทสุในอกุศลกรรมบททั้งหลาย อิทังนี้อิทังตัวนี้เป็นวิเศษณะของจิตตังนะครับ ปุคลังยังบุคคลปาเปติย่อมไม่ถึงทั่ว อนายพยสนังซึ่งความฉิบหายไม่ใช่ความเจริญธรรมเมในธรรมสเตนะ ทิเถปี อันสัตว์เห็นแล้วบ้าง คิปิตวาสัตว์ไปแล้วอปาเยสุในอบายทั้งหลายจตุสุสีนาเทติย่อมไม่ให้อุคิปิตุงเพื่ออันยกขึ้นศีสังซึ่งศีรษะ อัตภาวะสาเสสุปี ในพันแห่งอัตภาพทั้งหลายบ้าง อิติดังนี้ วุตตังเป็นคำอธิบายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วโหติย่อมเป็น เทศนาวสาเนในการพิธีสลงแห่งเทศนาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมาก ปัตตาบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้น เทศนาอันว่าเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ชาตาเกิดแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนปณะก็ กรรมังอันว่ากรรม อุปาสเกนะภวันตเรกตัง อันอุบาสกกระทำแล้วในระหว่างแห่งภพ ภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายณปุชิตังไม่ทูลถามแล้ว ตัสมาเพราะเหตุนั้นตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นสัทธาราอันพระศาสดาณกถิตังไม่ตรัสบอกแล้วอิติดังนี้แล นันทโคปาลกะวัตถุ อันเรื่องแห่งบุคคลผู้เลี้ยงซึ่งโคชื่อว่านันทะนิธิตังจบแล้ว